สวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษ ชาวเพจศรีสะเกษ ศรีสะเกษที่นี่บ้านเราครับผม มื้อนี้ผมจะพาไปเบิ่งสวนดอกไม้สวยงามขนาดครับผม เปิดใหม่เป็นสวนดอกไม้ที่น่าจะสวยที่สุดในอีสานใต้เฮาไปเลยนะครับ อยู่จังหวัดศรีสะเกษบ้านเฮานะครับ ชื่อว่าสวนวนิดานะครับ สวนดอกไม้วนิดาฟาร์มนะครับ สวยงามอีหลีนะครับ เพิ่นเปิดวันที่ 11 นะครับ เริ่มเปิดให้ไปเที่ยวชมกันได้นะครับพี่น้อง สวนดอกไม้วนิดาสวยงามครับ มีดอกไม้สวยหลายขนาดนะครับ หลากหลายสีสันสวยนะครับ เปิดรับยามหนาวของภาคอีสานเฮานะครับ ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ถ่ายรูปอย่างสวยงามนะครับ เต็มไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ หลากหลายอย่างนะครับ อยากให้เฮาไปเบิ่งไปถ่ายรูปกันนะครับ สวนดอกไม้วนิดานะครับ สำหรับพิกัดการเดินทางไปนะครับ อยู่ตรงกิโลเมตรที่ 13 นะครับ เส้นทางจากจังหวัดศรีสะเกษไปอำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตรงกิโลเมตรที่ 13 ที่บ้านกะบานะครับ ตำบลโพนขวาว อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ไปถึงแยกบ้านกะบานะครับ ก่อนสิข้ามฝายน้ำล้นนะครับ ก็เลี้ยวขวาไปจักหน่อยนะครับ ก็สิมีทางป้ายบอกเลี้ยวไปทางสวนวนิดานะครับ ก็เป็นสวนดอกไม้ที่สวยงาม ที่ปีที่แล้วก็เปิดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังเปิดอีก หลังจากเพิ่นปรับปรุงสวนแล้วก็มีดอกไม้สดใสสวยงามใหม่นะครับ กำลังบานสะพรั่งต้อนรับฤดูหนาวนะครับ ให้นักท่องเที่ยวชาวจังหวัดศรีสะเกษหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ได้ไปเบิ่งไปถ่ายภาพกันนะครับ มีดอกไม้ ดอกดาวกระจาย ดอก หรือว่าเขาเอิ้นว่าดอกคอสมอสนะครับ ภาษาทางการเนี่ยนะครับ นี่ดอกไม้อื่นๆ นี่ครับ หลากสีสันนะครับ ดอกผักเสี้ยนนะครับ ผักเสี้ยนบ่แม่นผักเสี้ยนบ้านเฮานะครับ เป็นผักเสี้ยนสีสันสวยงามประดับนะครับ แล้วก็ดอกไม้อื่นๆ นะครับ เป็นแปลงกำลังเติบโตสวยงามนะครับ บางส่วนก็งามขึ้นมาแล้วนะครับ งามสวยขึ้นมาแล้ว ถ่ายรูปเข้าไปนั่ง โอ้ย ว่าแม่นสรวงสวรรค์พี่น้อง อยากให้ไปเบิ่งกันอีหลีอีหลอนะครับ ครับ ช่วงนี้อากาศยามเช้าๆ เย็นๆ ยามแลงนะครับ แนะนำให้ไปยามเช้า หรือว่ายามแลงนะครับ ที่อากาศจะเย็นสบาย ส่วนกลางเว็นช่วงนี้อากาศยังบ่หนาวปานใดนะครับ ก็ยังร้อนแหน่จักหน่อยนะครับ มีทางเดินให้ย่างไปถ่ายภาพนะครับ แล้วก็เป็นสวรรค์ของสาวๆ นะครับ สาวๆ หนุ่มๆ ก็ได้นะครับ หรือมาในทีมครอบครัวเนาะนะครับ มาถ่ายภาพกันเป็นครอบครัวก็สวยงามนะครับ ทางสวนนี่ก็จะมี บริการเปิดฮอดยามแลงนะครับ เห็นว่านะครับ สิมีฮอดยามแลง มีเปิดไฟ เปิดไฟแสงสีใส่กับสวนดอกไม้สวยๆ นะครับ แล้วก็น่าจะมีบริการขายน้ำขายอาหารนะครับ บริการนักท่องเที่ยวอยู่ในสวนนำนะครับ อันนี้ก็ซอยอุดหนุนกันไป ส่วนราคาที่เข้ามาเห็นว่ามีเก็บค่าบริการอยู่เล็กน้อยนะครับ ก็จั่งใดก็อุดหนุนกันนะครับ เพราะว่ากว่าสิได้สวนสวยๆ ดอกไม้สวยๆ นี่ก็ลงทุนบ่น้อยนะครับเนาะ บ่แม่นว่าสิมาก็บ่อุดหนุนซอยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการซอยเหลือนะครับ เพราะว่าคันเฮาอยากได้ดอกไม้สวยๆ จั่งซี้ เฮาต้องเดินทางไปพู้นเด้ครับ ทางภาคเหนือ ทางพู้น ทางเขาค้อ เขาใหญ่พู้นเด้ อย่างไกลนะครับ ตอนนี้มีสวนใกล้ๆ บ้านเฮา ให้เฮาได้มาเที่ยว จั่งใดก็อุดหนุนกันนะครับ พี่น้องนะครับ ชื่อว่าสวนดอกไม้ สวนวนิดานะครับ สวนดอกไม้สวยจังหวัดศรีสะเกษ สวนดอกไม้แห่งอีสานใต้พี่น้อง อยากให้มาเบิ่งนะครับ เพิ่นมีพิธีเปิดไปวันที่ 11 นะครับ ธันวา 2566 นะครับ สวนดอกไม้นี่ก็เปิดมาหลายปีแล้วครับ ปีที่แล้วก็เปิดแล้วนะครับ แต่ว่าก็จะเปิดปิดเป็นช่วงเพื่อรอให้ดอกไม้มันบานเติบโตออกดอกสวยๆ ให้พี่น้องได้มาถ่ายภาพกันนะครับ สวยงามนะครับ กะจั่งใดก็ให้มาเบิ่งกันนะครับว่าทางเพจนี่ก็บ่มีหยังที่เป็นค่าตอบแทนหยังดอกครับ แค่เฮาอยากให้พี่น้องเฮาได้มาถ่ายรูปสวยๆ นะครับ ก็ซอยกันโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามในจังหวัดเฮานะครับ ได้มาเบิ่งมาถ่ายภาพสวยๆ กันเป็นสิ่งตอบแทนนะครับ ก็ถือว่าโปรโมทซอยกันนะครับ อยากให้แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดเฮามีคนมาเที่ยวหลายๆ นะครับ จั่งใดก็มานะครับผม สวนดอกไม้วนิดา สวนดอกไม้สวยๆ ศรีสะเกษครับ